สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับบีนะคะ
แล้วก็คลิปนะคะ สมยงคาร์เซ็นเตอร์นั่นเองค่ะ
ตอนนี้บีกับพี่กิฟก็อยู่ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สาขาสำนักงานใหญ่เส้นออกไปอุบลอำนาจเจริญนั่นเองนะคะสำหรับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราก็ตั้งอยู่ที่กมที่หกนั่นเองนะคะ อยู่ตรงข้ามปตทด้ามผานั่นเองนะคะ ลูกค้าอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ไว้ใช้งานนะคะ ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราก็มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งรถเก๋งรถกระบะตอนเดียวนะคะ หรือว่าจะเป็นเจ็ดที่นั่งอย่าง เอส ยู วี Fortuner นะคะ ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสนใจแบบไหนก็สามารถเข้ามาเลือกมาชมมาดูก่อนได้นะคะ กระบะก็มีตั้งแต่แคป สมาร์ทแคปแล้วก็สี่ประตูนะคะ มีทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมรถที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราก่อนได้เลยนะคะ เรายินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็มีทีมขายมากกว่า ยี่สิบ คนเลยนะคะ ยี่สิบ ท่านเลย ลูกค้าเข้ามาไม่ต้องห่วงนะคะ มีทีมขายคอยให้บริการแล้วก็ให้อ่าให้การต้อนรับลูกค้าอย่างดีเลยนะคะ พาลูกค้าชมรถทั่วถึงแน่นอนนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมรถที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราก่อนได้นะคะ ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราก็เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ
ใช่
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สะดวกอยากเข้ามาชมรถที่หน้าร้านอยาก walk in เข้ามาชมรถที่หน้าร้านก็สามารถแวะเข้ามาชมได้เลยยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกนะคะ เข้ามาชมรถที่หน้าร้านก็สามารถเลื่อนชมผ่านทางเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้เลยนะคะ สามารถเลื่อนชมรถแต่ละคันได้เลยนะคะ ในเพจเราจะลงรูปรถให้ลูกค้าได้ชมอ่าหลายๆคันเลย แล้วก็มีไลฟ์สดแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แล้วก็ยังมีช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมคะพี่กิฟต์ช่อง YouTube ของเราเราต้องพิมพ์คำว่าอะไรอะคะพี่กิฟต์
ใช่แล้วค่ะน้องบี พิมพ์คำว่าบจกสมยงคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับในช่อง YouTube ของเรานะคะ ก็จะรีวิวเป็นวิดีโอเลยนะคะรายคันให้ลูกค้าได้ชมเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาทำสัญญาที่อุบลราชธานีของเราก็มีบริการฝากทำสัญญาได้ทั่วไทย แล้วก็ส่งมอบรถได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้นะคะ เรามีบริการฝากทำสัญญาให้ แล้วก็ฟรีค่าบริการฝากทำสัญญาด้วย ที่สำคัญเรายังมีบริการอ่าเรายังฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้ด้วยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ก็เข้ามาที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์หรือติดต่อเข้ามาทางเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้เลยนะคะ
รีวิวรีโว่ส่งประมาณแปดพันกว่าบาทหน่อยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวบีพาชมวีอ่ารีโวนะคะ ที่ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมพาลูกค้าไปชมเลยไหมคะพี่กิฟต์
ได้เลยค่ะน้องบี
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมรีโวที่ค่างวดประมาณ แปดพัน กว่าๆกันนะคะ ลูกค้าสำหรับตอนนี้นะคะที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราก็มีอ่าโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วก็ยังมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นานสูงสุดถึง สิบสอง เดือนเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพากันมาชมเป็นรีโวนะคะที่ลูกค้า เรียกร้องมานะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเริ่มต้นเลยนะคะที่คันนี้กันก่อนเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะคันนี้ก็เป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ J Plus นะคะเป็นระบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้เป็นรถปีคศสองพันสิบห้าจดปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนั่นเองนะคะลูกค้า สำหรับคันนี้ราคาขายก็อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้า คันนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนนะคะลูกค้า ฟรีดาวน์นะคะฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้เป็นปีปัจจุบันนะคะสำหรับคันนี้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนนะคะค่างวดก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมในการผ่อนนะคะก็สามารถ inbox เข้ามาทางกล่องข้อความเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้เลยนะคะสำหรับคันนี้มีโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทนะคะฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ
ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะที่ อ่าลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้นะคะอ่าลูกค้าสามารถแคปรูปนะคะหรือว่าอ่าทิ้งเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะเราจะมีแอดมินนะคะคอยอ่าสอบถามลูกค้านะคะอ่าหรือว่าลูกค้าสงสัยว่าอ่าอาชีพไหนของลูกค้านะคะสามารถออกรถได้ไหมนะคะอ่าสามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะอ่าย้ำเลยว่าสามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะที่ทาง เต็นท์ของเรานะคะสามารถตรวจสอบได้นะคะทางเจ้าหน้าที่เราสามารถตรวจสอบได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรค้าขายนะคะออกได้หมดเลยนะคะ
หมายถึงว่าถ้าเราจะเอากลับมานี่คือเราต้องไปถึงนะคะไม่ต้อง
อ่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะเราก็มี ฝากเซ็นสัญญาให้ด้วยนะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะสนใจคันไหนนะคะออกง่ายนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากอย่างแน่นอนเลยนะคะอ่าสำหรับคันนี้นะคะก็อ่าผ่อนถ้าผ่อนเป็นอ่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ ห้าพัน บาทเหมือนน้องบีว่านะคะอ่าคันนี้ไปเลยนะคะใช้โปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะอ่าถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอ่าสามารถเข้ามาดูที่เต็นท์เราได้เลยนะคะเรามีมากกว่าอ่าสามร้อยคันอย่างแน่นอนเลยนะคะ อ่ารถช่วงนี้เข้ามารัวๆรัวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าอ่าเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะหน้าเรารอได้หน้ารอๆแบบนี้ไปเลยนะคะได้อ่าไฟเลี้ยวที่หูกระจกด้วยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งเราก็จัดทรงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะอ่าราคานี้เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า อ่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอ่า ถ้าสนใจนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากเรามีบริการฝากเซ็นถึงที่เลยนะคะถึงหน้าบ้านของลูกค้าเลยนะคะอ่าถ้าสัญญาผ่านนะคะลูกค้าอ่าลูกค้าไม่สามารถที่จะมารับรถที่เต็นท์ของเราได้แล้วก็มีอ่า ส่งมอบถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะคะอ่าสำหรับคันนี้นะคะอ่าหรือว่าคันไหนที่ลูกค้าสนใจเราทำให้ได้หมดเลยนะคะลูกค้า อ่าเดี๋ยวยิบพามาดูเป็น Isuzu กันบ้างนะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะขวัญใจใครนะคะรีบเข้ามาจับมาจองกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ All New Smart Cab นะคะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นั่นเองนะคะอ่าเป็นระบบเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่าปี สองพันสิบสอง นะคะ หรือพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่ารอๆเลยนะคะราคาก็อ่าสบายๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะอ่าคันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะคะได้หล่อๆแบบนี้ไปเลยนะคะอ่าขวัญใจใครนะคะรีบเข้ามาดูได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่าเรายังมีรับประกันเกียร์นะคะถึงสองปีให้ลูกค้าเลยนะคะรับประกันเครื่องเกียร์นะคะอ่าถึงสองปีเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่าล้อแม็กของเราก็จัดทรงอ่ารอๆไว้แบบนี้เลยนะคะล้อแม็กแต่งซิ่งไปเลยนะคะอ่าสวยงามหล่อมากเลยนะคะลูกค้า อ่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะคะลูกค้าสามารถออกรถกับเราได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวกิ๊บพามาดูภายในกันบ้างนะคะภายในของเราก็คืออ่าสภาพพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะลูกค้าอ่าคอนโซลของเรานะคะคอนโซลด้านหน้าก็คือจะเป็นสีดำเนาะเป็นโทนสีดำนะคะอ่า เป็นพวงมาลัย power นั่นเองนะคะอ่าเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะคะแอร์เย็นฉ่ำรับประกันอย่างแน่นอนเลยนะคะเกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์อ่า แต่งใช่ไหมคะอ่าเกียร์แต่งมาแล้วเนาะอ่าเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะระบบเกียร์ธรรมดานะคะเบาะของเราก็คือสวยงามมากๆเลยสภาพพร้อมใช้งานนะคะใหม่มากเลยนะคะลูกค้าอ่าเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำอ่าสีดำนะคะอ่าข้างในก็คือเปิดได้อย่างนี้เลยนะคะกว้างมากเลยนะคะลูกค้าขึ้นลงได้สบายเลยสะดวกสบายเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือพร้อมสุดๆเลยนะคะลูกค้า อ่าถ้าใครสนใจนะคะคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองได้แบบนี้หล่อๆไปเลยนะคะอ่าก่อนส่งมอบนะคะเราก็จะมีอ่าเช็คเครื่องให้นะคะอย่างเรียบร้อยเลยนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะเฟืองท้ายนะคะอ่าเช็คระบบให้ทุกอย่างเลยนะคะอ่าล้างส่งมอบอย่างหล่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่าได้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะคะกับที่เต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานั่นเองนะคะลูกค้า
เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปชมรถเก๋งกันต่อไหมคะพี่กิฟต์
โอเคค่ะน้องบีเดี๋ยวเราพาไปดูรถเก๋งกันเนาะสลับกันนะคะทั้งรถกระบะรถเก๋งนะคะลูกค้าจะได้ดูกันหลายรูปแบบเนาะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชมไลฟ์สดอยู่อยากสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจเป็นรถคันไหนรุ่นไหนก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ค่ะ
ฝั่งนี้ของเราก็จะเป็นฝั่งรถเก๋งนั่นเองนะคะมีเกือบทุกรุ่นเลยนะคะลูกค้าสนใจเป็นคันไหนก็สามารถพูดคุยทักเข้ามาได้เลยนะคะอยากดูเป็นรุ่นไหนแบบไหนยังไงนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันที่มาสด้าสีแดงกันก่อนเลยนะคะคันนี้ราคาถูกผ่อนสบายๆไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถเก๋งราคาถูกๆผ่อนสบายๆนะคะ
คันนี้นะคะก็จะเป็นสีแดงเลยค่ะน้องบีสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะใครที่อยากผ่อนสบายๆคันนี้เลยแนะนำคันนี้ให้เลยนะคะอ่าเป็น Mazda สองนั่นเองนะคะเป็นปีอ่าเป็นคศสองพันสิบเอ็ดนั่นเองนะคะหรือคศสองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่าราคาอยู่ที่อ่าเราตั้งไว้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะราคาที่ตั้งไว้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะน้องบี
ค่ะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น Mazda สองนะคะเครื่องยนต์เบนซินเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะเป็นตัว กรุ๊ปสปอร์ตนะคะแฮชแบ็กระบบเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปีคศสองพันสิบเอ็ดจดปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้พร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆที่อยู่ในตัวรถไปด้วยเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะยังมีรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น โลไปเลยนะคะลูกค้า สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะคะค่างวดก็จะผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ สี่พัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะคะผ่อนถูกมากๆเลยใช่ไหมคะพี่กิฟต์
ใช่แล้วค่ะแล้วเราก็ยังมีโปรขับฟรีเก้าสิบวันให้ด้วยนะคะลูกค้า
สำหรับคันนี้นะคะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ สี่พัน กว่าๆก็เฉลี่ยแล้วตกอยู่แค่วันละประมาณร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองนะคะลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะแวะเข้ามาชมได้เลยนะคะที่เต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะอ่าแล้วรถคันนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่สาขาหนึ่งนั่นเองนะคะตรงข้ามกับบ้านน้ำพานั่นเองนะคะหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สามารถที่จะเข้ามาดูรถได้นะคะก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าทิ้งเบอร์โทรให้เราได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมรายละเอียดรถคันนี้ได้เลยนะคะลูกค้า
เดี๋ยวไปดูเป็นคันต่อไปกันเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาดู แบรนด์โตโยต้ากันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นตัว โตโยต้า วีออส นั่นเองนะคะลูกค้า สำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ manual นั่นเองนะคะใครที่มองหารถเก๋งเกียร์ธรรมดาอยู่แนะนำคันนี้เลยนะคะคันนี้เป็นรถปีพศสองพันเก้าจดปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ราคาขายของเราเราขายเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้า ขายถูกมากๆเลยนะคะสำหรับราคานี้ได้พร้อมล้อแม็กที่อยู่ในตัวรถไปด้วยเลยนะคะ
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะลดราคาเบาๆผ่อนสบายๆกระเป๋าลูกค้านะคะแนะนำคันนี้ให้ได้เลยนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน เท่านั้นเองค่ะลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้นะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะและคันนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคนที่ถนัดเกียร์ธรรมดาเนาะแนะนำคันนี้ให้เลยนะคะราคาสบายๆเลยในราคาที่ ถูกแสนถูกเลยในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า
สำหรับคันนี้นะคะราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะคะค่างวดก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่เดือนละประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าผ่อนถูกมากๆเลยนะคะใครที่มองหารถเก๋งนะคะไว้ขี่หลบแดดหลบฝนนะคะที่ราคาถูกๆผ่อนสบายๆแนะนำเป็นคันนี้เลยหรือเรามีให้เลือกมากกว่าที่พาชมนะคะลูกค้าราคาถูกๆมีเพียบเลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางช่องแชทของสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้เลยนะคะ สำหรับไลฟ์สดวันนี้นะคะบีแล้วก็พี่กิฟต์ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราพบกันอีกทีก็ไลฟ์สดเป็นวันจันทร์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมนะคะว่าวันจันทร์มีรถรุ่นไหนเข้ามาใหม่บ้างนะคะสำหรับที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีรถเข้ามาใหม่ทุกๆวันเลยไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็สามารถออกรถกับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้นะคะเพียงแค่มีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้อย่างชัดเจนแค่นั้นเองนะคะง่ายๆเลยเอกสารก็ไม่ยุ่งยากสู้ทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถไว้ใช้งานเข้ามาที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราได้รถกลับไปใช้งานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสำหรับวันนี้บีกับพี่กิฟต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ